อ้าวแล้วทำไมไม่บิดกันเลยอ่ะ
เขาไม่ลงเหมือนพี่อ่ะ ใครเขาลงเหมือนพี่กันอ่ะ ค่ะ
ไม่จอดด้วย
พี่ต้นไม่ต้องถ่ายแล้วมีกิ้งกือตรงเนี้ย
ไหน
ไปเลย มีตรงนั้นจริงๆ
ให้เกี่ยวไปดิเดี๋ยวรถเหยียบ
ตรงนี้บิดสวยพี่
น่ะตรงที่พี่ยืนน่ะพี่วายมีกิ้งกือ
ก็ไม่รอลูกเหรอเนี่ย เนี่ยจะให้ X จะให้มี X
นั่นแหละพี่มา ลงตรงไว้ก่อน เดี๋ยว X เดี๋ยวจะ X มาตรงนะตรงตรงพี่ตรง
โอ้มันดิ มึงย้ายกู X เปลโอ้กูแย่เดี๋ยว
X แล้วเนี่ย X แล้วเนี่ย
พี่วายยางเขาติดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ล้อเขาติดแล้วอ่ะ
นี่ X แล้วเนี่ย
ยัง X เลย
เอามานี่ดิเอากล้องมาจะถ่ายตรงนี้
X แล้ว X แล้ว
X แล้วเหรอ X แล้วเหลือโป่งไปแล้ว ค่อยๆค่อยๆ
ก็บอกแล้วว่าตรงนี้ยางเบี้ยวแล้วอ่ะล้อเบี้ยวแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ ขยับเดินหน้าค่อยๆ
มานี่เอามา
โดน
ถอยหลังเอาซ้ายปิด
ถอยหลังเดี๋ยวเอาซ้ายขึ้นนู่นถอยหลังไป ฮะ ถอยหลังแล้วเอา
ไอ้นี่แค่ขึ้นมาถ่ายรูป
ถอยหลังมาไปถอยหลังไป
พอขึ้น โป่งใหญ่กว่าผมโป่งไม่ติดนะ
เอาเขาใส่ทางนู้นแล้วอ่ะ
ว้าวว้าวเดินทีนี้
ขึ้น
นะมาค่อยๆค่อยๆอีกไปอีกอีกอีกไปเดี๋ยวไปเลย
ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ต้อง
สร้างภาพมานะ สร้างภาพมาหน่อย
เอาเอ็กไหมเอาเอ็กไหม
เขาต้องเองอยู่แล้ว
โอ้ต้องออก
เนี่ยค่ะนี้ค่ะ
เอาเอ็กไหม เหยียบหิน เหยียบหิน
พี่เอาขาออกดิ
เนี่ยคันนี้ต้องเอ็กเต็มเต็ม
ไม่เอ็ก
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงมา
ไปเอ็กแล้ว ไปหลังลงมา
ไปหลังใหม่ไม่เอ็กแล้ว
เอาอะไรเอ็ก
ไม่เอ็ก
มันไม่เอ็กแล้ว
เอาอะไรเอ็กต้องเหยียบหินฝั่งนู้นนะพี่
รถบัวไม่เอ็กได้ไงรถบัว
เอาหน้าซ้ายลงร่องเอาหน้าซ้ายลงร่อง
ซ้ายสวยไป
เอาซ้ายลงร่อง ลอยได้เนี่ย
เออแค่นั้นแหละ เดียวเลย
มาขึ้นมาลงมา
เหยียบนั่นแหละเอ็กแล้วเอาซ้ายซ้าย
แล้วพอสร้างภาพ
ขึ้นเอ็ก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 ให้ล้อขึ้น
มันขึ้นไม่ได้นะเด็ดอ่ะ
พอ
เออยกล้อไว้เฮ้ยกระดกกระดก นี่กระดกด้วยอะดอ
ยัง
ท่านี้ด้วย
เอาลงอีกหน่อยนึงเฮ้ย
งามงาม
ลอยเลยอ่ะ
เดี๋ยว จะเอาไหมลูกจะเอาไหม เออ เออ
ได้เพราะฝั่งนี้มันหมุน มา เฮ้ย ช้า
ฮะ
ช้าลูก